สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผม มาพบพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมากินแบบแนวกินแบบง่ายๆ นะครับพี่น้อง บ่ได้กินโดนแล้ว นั่นก็คือซุบหน่อไม้นะครับพี่น้อง ผักเฮามีหลากหลายเลยมื้อนี้นะครับ มีผักชีนะครับผม แล้วก็ผัก เขาเอิ้นผักเจาะกระดาษขาดพี่น้อง ผักชี <laughs> ผักขาดนะครับ มีมะระนำนะครับผม มะระน้อยนะครับพี่น้อง แล้วก็มะระขี้นก แล้วก็สลัดครับ มีบักถั่ว โอ้ หลากหลาย หิมะพี่น้องมา กินกับของเฮา ของเฮาเป็นซำบ่
ในมันหล่นลงหลายอยู่ เพราะตากถอนถิ่มแต่
นี่มะระ ผมมักมะระแบบน้อยๆ จั่งซี้ล่ะนะครับพี่น้อง
แต่ตอนฝน
แต่ว่าแน่ แน่ มาแล้วพี่น้อง ตัวป่วนย่างผ่านกล้องแล้ว นั่น
คนอยู่ผมอยู่ข้างนี่ เก็บไว้กินสองสามมื้อแล้ว อยู่ข้างสวน
มีหมูยอมานำ หมึกไข่ อบ บ่ได้กินโดน แซ่บอยู่ตัวนี้พี่น้อง ลมหนาวมาแล้วเด้อ ซาลิ้นดีคัก แต่ว่าหังแซ่บครับ ลมหนาวเริ่มมา ถามว่าหนาวคักบ่ กะบ่ครับ บ่ทันได้หนาวคักจ้ะ แต่ว่ามันหังเริ่มมีลมมามื้อสองมื้อนี่ล่ะนะครับ บ้านผมมันแฮ่งเป็นภูเนาะ โอ้ย ยามหนาวนี่บ่ต้องเว้าถึงเลย เขาเอิ้นนั่นลมต้นภูแหม แต่ว่ายามหน้าหนาวนี่บรรยากาศมันดี ลม บ่ได้เปิดผ้าม่านออก แซ่บพี่น้องแซ่บ สุดยอด ครับ หมูยอไปนึ่ง แซ่บๆ ก็บ่แม่นว่านึ่งล่ะพี่น้องเอาเข้าเตาอบมานะ <laughs> ช่วงนี้คลัสเตอร์ บุญกฐิน หลายแรงพี่น้อง เพราะว่าคนมาจากต่างจังหวัด มานำโรงทาน มานำเฮ็ดบุญแหน่นะครับ จั่งใดก็ระวังตัวเองแหน่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดก็ได้เนาะ คือว่าล่ะปีหนึ่งมีเที่ยเดียวครับ เราก็อยากเฮ็ด บุญกฐิน สิว่าบุญใหญ่ก็ว่าได้นะครับ ไข่เต็มท้อง หน้าหนาวปีนี้บ่มีผู้จี่ข้าวจี่ให้แล้วพี่น้องพ่อบ่อยู่ ตื่นขึ้นมา เลาตื่นแต่เช้าเนาะ ตื่นขึ้นมาเลาก็สิมาดังไฟ ผิงไฟแล้วก็จี่ข้าวไปนำ พี่น้องเคยกินบ่จี่ข้าวแล้วก็ปรุงใส่ไข่แล้วก็ใส่แจ่วบองลงไปนำกันเลย นัวคือหยัง ไข่เต็มท้องดีดี แต่ว่าห่าลางคนก็ยำยากอยู่เด้อพี่น้อง อิ่มครับบัดนี้ ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณไว้เพียงแค่นี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ